กูจะสนิทกับใครไม่สนิทกับใครกูจะไปอยู่กับนางเอกไปอยู่กับไฮโซไปอยู่กับดาราคนนั้นคนนี้แล้วยุ่งอะไรกับกูวะอยากเป็นดีเจมากความฝันของหนูคืออยากเป็นดีเจนะไม่ใช่อยากเป็นดารานะ
อืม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  อืมอืม
อยากพูดแล้วได้เงินอีดอกงานอะไรวะนั่งคุยแล้วได้เงินมันมีหรอ
เออเออเออเข้าใจเข้าใจ
ถูกปะล่ะมันดีอ่ะพี่มดดำสวัสดีค่ะ เอาใครมาจัดกับกูไม่จัดงี้
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเอ็มก็อยู่กับน้องมะตูมคนสวยของเอ็มแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะพี่เอ็ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะเขินเลยอ่ะคุณชมว่าฉันสวยอ่ะ
ค่ะ อ้าวก็มันคือ
แต่เป็นตุ๊ดหัวโปกมานั่งแล้วก็ชมว่าสวยอ่ะ
เราทุกคนมีความดีความงามแล้วก็ความสวยอยู่ในตัวที่ไม่เหมือนกันไงคะ
ความงามมีความดีเนี่ยขออนุญาตค้นหานิดนึงอ่ะเจอ
ถือว่าเป็นคนที่น่าค้นหาไง
ยาถูกต้องถูกต้อง
เออ
ก็คือหลังๆเจ้าหน้าที่ตำรวจชอบค้นหาตัวดิฉันเหมือนกัน แล้ววันนี้เราอยู่ที่ร้านไหนคะพี่เอมเว้ยเข้าลูกค้า
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Three Bear นะคะซึ่งเป็นร้านที่เป็นคาเฟ่น่ารักมากๆเลย
เมนูเนี้ยตุ้มเห็นอ่ะมันน่ารักมากเพราะว่าร้านเขามันคือ Three Bears นี่ก็คือเป็นเหมือนเป็น
ใช่ค่ะ
Choco Ball Three Bears
ใช
เป็นห่มี3ตัวเธอ
กลมกลมๆเนี่ยชอบใช่ไหมกลมๆเป็นลูก
ชอบเลยแต่ปกติเห็นจะเป็น2ไงอันนี้มา3เลยไม่รู้จะ
ๆแล้วเวลากินกินยังไง
กินพร้อมกันเลยกรวบเดียวได้
แล้วก็เมนูที่วางอยู่ข้างหน้านะคะก็จะเป็นเมนูยอดฮิตของทางร้านเลยอันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มที่เราสั่งมาก็จะเป็นโซดาน้ำผึ้งมะนาวจ้าแล้วของหนูหนูสั่งอะไรมา
ของหนูเป็น Strawberry Soda Bubble Gum เฮ้ย
บอกเหตุผลทุกคนด้วยว่าทำไมถึงสั่งเมนูนี้
ชื่อมันตอแหลหนูชอบ
เหมือนอะไร
เหมือนหนู อ่ะคุณจะถามอะไรคุณถามมา
จะถามว่าตอนนี้ชีวิตเธอเป็นยังไงบ้างดีขึ้นบ้างไหมสภาพร่างกายและจิตใจ
จริงๆอ่ะสภาพร่างกายมันก็ดีขึ้นตามลำดับอยู่แล้วมันอยู่ที่การดูแลตัวเองไม่ได้เกี่ยวกับข่าวหรืออะไรอย่างงี้พี่แต่สภาพจิตใจอ่ะดีขึ้นมากตั้งแต่หนูแบบบวชแล้วสึกออกมาอย่างเงี้ยมันก็ดีอ่ะมันก็รู้สึกแบบชีวิตมีความสุขกินอิ่มนอนหลับค่ะ
อืม แล้วตอนนั้นที่แบบเธอเจอข่าวเยอะๆอย่างเงี้ยกับมรสุมชีวิตอ่ะอันนั้นคือลูกที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตหนูเลยไหม
ใช่ใหญ่ที่สุดให้ใหญ่เถอะ มีใหญ่กว่านี้ไหมวะ
ไม่ มึงกูไม่เอาแล้วนะใช่ไหม
น่าจะใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้ว
ลูกเดียวแล้วก็พอแล้วนะ
พี่เอ็มหนูไม่เคยหนูเป็นคนทำงาน7 วันนะพี่เข้าใจดีเวลาเราชอบทำงานนะตื่นมาต้องทำงานนะแต่ตอนกระแสตอนนั้นมันคือหนูต้องหยุดงานครึ่งปีอะ
อืม
ทำอะไรไม่ได้อะวันที่เราอยู่ในทีวีวันที่เราอยู่ใน
อืม
YouTube วันที่เราอยู่ในที่ที่เราที่ของเราอะหน้ากล้องอะแต่วันหนึ่งเรากลายเป็นคนที่ต้องอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วดูคนอื่นมาแทนเราอะใจมันสลายมันเรื่องปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่มันก็ได้สัจธรรมไงว่าไม่มีอะไรเป็นของเรา
อืม อืม แล้วเธอเยียวยาหัวใจตัวเองยังไงอะ
ก็ผู้ชายมีส่วนนะผู้ชายมีส่วนนะถาม
อันนี้พูดจริงๆใช่ไหม
จริงๆผู้ชายมีส่วนนะเพราะว่าการที่เรามีคนคุยหรือการที่มีคน support ใจอ่ะมันก็ดีแต่ตูมให้หลักอ่ะ
อืม
80% ที่ตูมกลับมาได้อ่ะตูมให้ครอบครัวมันโชคดีที่ในอย่างน้อยในวิกฤตเรายังเห็นโอกาสและเรายังเห็นหลายๆคนที่เขายังอยากให้เราได้ใช้โอกาสที่2อยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วหนูรู้สึกยังไงมั่งกับการที่หนูได้รับโอกาสที่สองได้กลับมาเนี่ยอะกลับมาทำงานในที่ที่ตัวเองชอบทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
เมื่อก่อนน่ะเคยคิดว่าขอโอกาสที่2เถอะถ้าเกิดมันเสียโอกาสหนึ่งไปมันสอบตกแล้วอะมันเหมือนเราเรียนเราสอบเข้ามาในวงการบันเทิงวันนี้เราสอบตกเราต้องสอบเทียบเข้ามาใหม่อย่างเงี้ยมันแค่แบบจะตั้งใจเรียนใหม่สอบใหม่อะไรที่เราเคยทำไว้แล้วอะไรที่มันรู้สึกมันไม่ดีมันไม่เหมาะหรือมันไม่ควรก็แค่ลดลงมาแต่มาถามว่าเปลี่ยนตัวเองไหมตูมว่าตูมก็ไม่ได้เปลี่ยนนะตูมยังเป็นคนเดิมนั่นแหละแต่ว่าเพียงแค่เราละเอียดอ่อนมากขึ้นกับคนรอบๆของเรามากกว่าคนข้างนอกเมื่อก่อนน่ะเข้ามาในวงการมันโฟกัสแค่วิคนนั้นจะมองยังไงวะคนนี้จะมองยังไงวะไม่ได้รู้จักมากอะแต่สนใจความคิดเห็นคนคนอื่นอะแต่เราไม่เคยฟังเสียงเพื่อนข้างๆเลยว่าอีตูมอย่างนี้คือไม่ดีอีตูมอย่างนี้ไม่เก๋อะทำเพราะเรารู้สึกว่านี่คือเพื่อนเตือนไปยังไงมันก็ยังอยู่กับเราแต่คนนอกอะต้องรักกูสิต้องรักกูสิซึ่งสัจธรรมมันสอนเราว่าเราจะไปบังคับให้คนที่เขาไม่ชอบมาชอบเรามันไม่ได้
อืม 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 หนูคิดว่ามันเป็นเพราะเหตุการณ์นั้นหรือเปล่าที่ทำให้หนูแบบปรับมุมมองใหม่ว่าเฮ้ยเราควรจะใส่ใจคนที่เขารักเราจริง
ใช่ใช่ครับโควิดมีส่วนมากๆเพราะว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับตูมอ่ะคือตูมอ่ะไม่ได้โดนด่าเพราะโควิดนะพี่เอ็มตูมโดนด่ามาตลอดอยู่แล้วในวงการนี้ตูมตัดสายสะดือเข้ามาในวงการด้วยการด้วยเสียงทั้งชื่นชมและเสียงด่าทอ
ๆอืมอืม อืมพี่ขอย้อนกลับไปถามเลยว่าตอนที่ก่อนหนูจะเป็นโควิดอ่ะหนูคิดนะว่าเฮ้ยเมื่อก่อนกูนิสัยไม่ดีเนาะกูหยิ่งกูอย่างงู้นอย่างนี้เคยคิดไหม
ไม่เคยมีแต่วินาทีเดียวก่อนไปโควิดคือกูน่ารักกูมั่น
แล้วหลังจากนี้อ่ะ
กู จากนั้นเนี้ย ต่อให้เราน่ารักยังไงก็แล้วแต่อย่าคาดหวังนะว่าทุกคนจะมองว่าเราน่ารัก เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดถ้าเกิดใครไม่ชอบให้มันเป็นธุระของเขาเพราะเราทำหน้าที่ของเราได้ดีแล้ว
อืม แต่เราเป็นคนที่เพื่อนเยอะมากเลยนะ
เยอะพี่เอ็ม
แล้วทุกครั้งที่เราไปเจอเพื่อนคนนู้นคนนี้ก็จะมีคนมาแบบเม้งแขวะเราตลอดเวลาว่าอุ๊ยเกาะคนนู้นดังเกาะคนนั้นดังเวลาเราอ่านคอมเมนต์พวกเนี้ยมันบั่นทอนจิตใจเราบ้างไหม
เป็นคนนี้ดังใช่ครับ เอาเมื่อก่อนหรือตอนนี้มันจะมี2เวอร์ชัน
พี่ขอเวอร์ชันเมื่อก่อนดีกว่า
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเสือกเกี่ยวอะไรอ่ะ ก็กูคบกันนี่เพื่อนกูกับมึงนี่คือสมมุติว่าหนูไปงานวันเกิดพี่เอ็มพี่เอ็มเชิญหนู
อืม อืม อืม
ถ้าไม่ใช่งานวันเกิดกูจะถ้าไม่ได้ถูกเชิญกูจะไปได้ปะกูจะสนิทกับใครไม่สนิทกับใครกูจะไปอยู่กับนางเอกไปอยู่กับไฮโซไปอยู่กับดาราคนนั้นคนนี้แล้วยุ่งอะไรกับกูวะแต่พอหลังเรื่องสถานการณ์มาอย่างเงี้ยกลับมีความคิดว่าเฮ้ยมันก็แค่คนไม่ชอบทำไมเราต้องเอาไอ้เรื่องเนี้ยให้มันมาเป็นดราม่าให้มันเป็นเรื่องราวใหญ่โต
อืม
ตุงอยากบอกพี่เอ็มแล้วบอกทุกคนที่ดูเวลาคุณเจอคอมเมนต์ไม่ดีหรือแย่ๆด้วยนะ
อืม
เขาไม่ได้เกลียดเราขนาดนั้นเขาแค่ไม่รู้จักและไม่ได้อยากรู้จักเราขนาดนั้นพี่เขาอาจจะเจอเรื่องอะไรมาก็ได้ที่แบบเครียดมากทุกวันนี้คนไทยอ่ะจะเป็นอยู่สองโลกโลกก็คือโรคที่เห็นคนอื่นมีความทุกข์แล้วตัวเองมีความสุขจังเลยอ่ะ
อืม เออ
กับโลกที่เห็นคนอื่นมีความสุขแล้วกูทุกข์จังเลยอ่ะ
อืม
มันมีคนประเภทนี้อยู่
อ่า
ที่
แต่คนอะชอบพูดว่าอะไรรู้ป่ะการที่คุณเป็นดาราการที่คุณเป็นที่รู้จักของคนอื่นคุณต้องยอมรับคำติชมให้ได้แต่ไอ้บางคอมเมนต์อะมันไม่ได้ติชมเราไงมันไม่ได้ติเพื่อก่อ
ดูก่อนว่าคำว่าติชมที่เขาพูดถึงอ่ะ
อืม
ชมเพื่ออะไรติเพื่ออะไรมันเคยมีคนหนึ่งอะฮะเขาอะตามด่าตุมใน IG ทุกรูปทุกรูปที่ตุมลง
พวกนี้จริงๆเป็นแฟนคลับเราไง
หนูไม่กล้าบอกเขาหนูกลัวมันหายไปหนึ่งคน
<laughs> จะบอกเลยพวกนี้แหละคือแฟนคลับที่แท้จริงของเราแม่งจะรู้จุดบกพร่องของเราจุดที่ดีที่สุดของเราแม้กระทั่งวันเกิดเรามันยังรู้อ่ะ
ถูกต้อง เขารู้ทุกอย่างเขาติดตามชีวิตเราซึ่ง
เออ
ตุมต้องขอบคุณแฟนคลับคนนั้นนะเพราะว่าทำให้ตูมอ่ะไม่กล้าลอยตัวเองขึ้นพี่เอ็มเข้าใจคำว่าลอยตัวเองขึ้นไหมพอมันมีคนติดตามเราแล้วด่าเราด้วยอ่ะมันไม่ได้ชมอย่างเดียวอ่ะเราจะรู้สึกแบบไม่ว่าเราจะโพสต์จะคิดจะพูดอะไรในโซเชียลอย่าลืมนะมันมีทั้งเสียงบวกแล้วลบเสมอมันมาพร้อมกันเลย
อืม
ไอ้ตูมมันรู้จักกับทุกคนที่เป็นเพื่อนแอร์วะทำไมมันรู้จักกุ๊บกิ๊บมันไปสนิทกับกุ๊บกิ๊บอะค่ะอันนั้นคือวันแรกที่แอร์รู้จัก
ได้เจอกัน
หนูเคยรู้สึกเสียดายเวลาบ้างป่ะนี่
เสียดายสิพี่เอ็มเพราะว่าตุ้มเสียเพื่อนไปด้วยนะตุ้มไม่ใช่ได้อย่างเดียวนะครับการมันทุกเหตุการณ์มันมีเสียด้วยนะพี่เอ็มบอกว่าโชคดีที่ยังมีเพื่อนให้โอกาส
อืม
support ใช่แต่เพื่อนที่เขาออกไปก่อนหน้านั้นก็มีคนที่เขาดีกับเรามากๆแต่เรากลับลืมใส่ใจเขาลืมมองมิตรภาพที่เขาหยิบยื่นให้มาวันนี้เราไปพูดอ่ะเขาฟังอ่ะความรู้สึกเขามันจะไม่เหมือนตอนนั้นแล้วเพราะมันเสียไปแล้วมันก็มีครับมันก็มีมันก็เสียใจครับแล้วก็เสียดาย
ใช่ จริงๆแล้วอ่ะพี่อยากทำเทปเนี้ยให้คนมองมะตูมแล้วรู้สึกว่ารักมะตูม
อืม อุ้ยขอบคุณมากครับ
เพราะพี่รู้สึกว่าการที่จะเป็นมะตูมมันเป็นเรื่องที่ยากมาก
อืม
หนูจะหยิบอะไรจะจับอะไรมีแต่คนด่าตลอดเวลาเฮ้ยทำไมการเป็นตัวกูเองมันยากจังเลยวะทำไมกูจะเป็นตัวของตัวเองไม่ได้เลยแต่มะตูมอ่ะ
คนด่า มันยากจัง ใช่
สามารถยิ้มได้ สามารถสตรองกับมันได้อะพี่ว่ามันเป็นพลังบวกที่แบบพี่อยากส่งต่อให้คนอื่นอะ
ใช่ที่สำคัญคือต้องไม่หลอกตัวเองด้วยนะไอ้คำว่ายิ้มความสนุกถ้าพี่เอ็มสัมผัสหนูจริงๆอ่ะพี่เอ็มจะรู้เลยว่าจริงๆ
อืม เออ
inner ตุมไม่มีอะไรตุมเป็นคนตลกนะพี่ตุมไม่มีอะไรเลยเว้ยตุมไม่มีอะไรเลยตุมสามารถไปเจอพี่เอ็มครั้งแรกอ่ะแล้วไปกินข้าวด้วยกันต่อที่ทองหล่อได้นั่งกินนั่งเมายันเช้าได้เลยอ่ะคนมันเลยมองว่าอีมาตุมตุมสนิทตีสนิทคนไปทั่วเพราะฉะนั้นเนี่ยตุมเลยงงเหมือนกันกับเมื่อก่อนที่ตุมชอบมีข่าวว่าเหยียดคนอย่างเงี้ย
อืม เออเออเออ
เพราะในความเป็นจริงตุมอ่ะโคตรจะไม่กล้าเหยียดใครและชอบกับการที่คนเหยียดเราด้วย
ทำไมอะ
ตลกอ่ะเวลาคนเหยียดเราอ่ะมันสนุกอ่ะคือเวลาเราเล่นกับ
เราสู้กลับไหม
สู้เวลาเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยคือกระเทยมันก็จะ
อะยกตัวอย่างอะยกตัวอย่าง
คุณมะตูมเนี่ยเขาสวยนะเขาเป็นดาราตัวท็อปนะเพราะว่าสูงเหมือนเปรตใช่จ้ามาขอส่วนบุญเหมือนกันเหรออีดอกทองอะไรเงี้ยหนูก็จะได้แต่เป็นกับเพื่อนหนู แต่พอมันเป็นกับเพื่อนหนูอ่ะหนูไม่รู้ว่าหนูเล่นกับเพื่อนแต่เพื่อนของเพื่อนที่นั่งอยู่เพื่อนของพี่ที่นั่งอยู่
อืม
เขาฟังแล้วเขารู้สึกยังไงมะตูมไม่น่ารักเลยอ่ะทำไมว่าเพื่อนแรงขนาดนี้
เอ้ยแต่เรื่องภาพลักษณ์มันเป็นเรื่องที่จริงมากๆเลยนะสมมติว่าอ่ะง่ายๆยกตัวอย่างถ้าพี่กับเราทะเลาะกันพี่มั่นใจมากว่าทัวร์จะมาลงที่หนู
อันดับแรกก่อนโดยที่ไม่ต้องฟังความจริง
ใช่
สมมติวันนี้เราถ่ายรายการด้วยกันแล้วปรากฏบังเอิญหนูอะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งในความจริงคือพี่ผิด
อืม เออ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 
แต่คนยังไม่รอความจริงหรอก
เออ
คนดูก่อนว่ามันศึกครั้งนี้ใครแข่งกัน เอ็มมะตูม
อืม
เอ็มคือคนที่ดีสวยรักครอบครัวมีเพื่อนดูแลเพื่อนพูดจาดีให้ข้อคิดตลกเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ
อีมะตูมดาราปากจัดดีปากกล้า
เออ
ตีสนิทคนไปทั่วติดโควิดเป็นข่าวดังแค่เนี้ย ต่อให้พี่เอ็มชกหนูก่อนอะแต่คนตัดสินหนูไปแล้วว่าผิดมันถามว่าชอบไหมให้ทัวร์ลงมันไม่มีใครชอบหรอกมารถตู้กับรถทัวร์ใครชอบมันไม่มีใครชอบหรอก
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือในขณะที่ทัวร์ลงอะเราไม่จำเป็นต้องไปอธิบายอะไรเพราะสุดท้ายแล้วคนที่เขาเข้าใจเรารักเราเขาจะไปอธิบายแทนเรา
ถูก
แล้วตอนเนี้ยเราพูดกับกล้องไว้เลย เราเหลือคนที่สนิทกับเราอยู่จริงๆกี่คน หลังจากที่เราผ่านดราม่ามา มันมีใครอยู่กับเราบ้าง อันนี้เราก็ต้องพูด ไม่ใช่เมื่อก่อนที่เราสนิทกับใครก็ไม่รู้ไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อันนี้มึงบีบมันใช่ไหมให้มันพูด
ตอนเธอได้รับโอกาสได้มาเป็นดีเจอะ
ครับ
รู้สึกเหมือนฝันไหม
โอ้โห พี่เอ็ม
ว่าเคยวาดฝันไว้ไหมว่า วันหนึ่งฉันโตขึ้นฉันจะได้แบบเออเป็นดาราเป็นดีเจเป็นอะไรอย่างเงี้ยเคยคิดบ้าง
เห็นดีเจมดดำเห็นโอปอปนิสลาเห็นตอนนั้นเนาะไก่คุยตุยเขี่ยอยากเป็นดีเจมากความฝันของหนูคืออยากเป็นดีเจนะไม่ใช่อยากเป็นดารานะ
อืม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  อืมอืม
อยากพูดแล้วได้เงินอีดอกงานอะไรวะนั่งคุยแล้วได้เงินมันมีหรอ
เออเออเออเข้าใจเข้าใจ
ถูกปะล่ะมันดีอ่ะมันมีสองอย่างที่เคยอยากทำแล้วได้เงินง่ายรู้สึกว่างานแรกก็คือพูดแล้วได้เงินกับงานที่สองคือเสียตัวแล้วได้เงินแต่งานที่สองมันไม่มีใครเอา
ใช่ปะ
พี่เอ็มรู้ไหมหนูส่งเทปมาออดิชั่นเป็นดีเจแกรมมี่8 ครั้งนะโดน reject ทุก <laughs> ไม่ได้เป็นเลยเขาไม่เรียกเลย
ชินไหมรู้สึกชินชาไหมว่าแบบเฮ้ยแล้วกูก็ยังจะส่งอยู่นั่นแหละส่งอยู่นั่นแหละ
หนูหาทางทุกอย่างในการเข้าวงการบันเทิงตูมงานแรกในวงการบันเทิงเนี่ยขอพูดเลยนะฮะเป็นงานถ่ายของนิสิตมหาวิทยาลัยกำกับโดยลูกของอาโนเชิญยิ้ม
พี่โนจูเนียร์
พี่โนจูเนียร์เป็นคนกำกับนี่คือผู้กำกับคนแรกในชีวิตหนู หนูได้ค่าตัว 2,000 บาทหนูอยู่จันทบุรีหนูนั่งรถทัวร์ตอนตี 4เพื่อมาถ่ายที่ม.รังสิต
แล้วค่ารถเท่าไหร่
โหค่ารถไปกลับพันกว่าพี่หนูอะตื่นเต้นมากกับการกำเงิน 2,000 กับแบบกลับบ้านเราแล้วบอกทุกคนว่าฉันเป็นดารา <laughs> ฉันได้เงิน
เอ
2,000
อพี่เข้าใจ feel เลยอะ
มันเลยแบบเนี่ยมันจากเด็กวันนั้นนะคะพี่จนวันหนึ่งเราถูกแกรมมี่เรียกไปทำ demo จริงๆอ่ะ โหมันแบบมันฝันที่เป็นจริงมากพี่เอ็มตูมอ่ะพอดังจากในโซเชียลแล้วตูมอ่ะได้มาเป็นพิธีกรรายการออนไลน์รายการ YouTube รายการหนึ่งชื่อว่าสวยแซ่บเผือกและตูมไปสัมภาษณ์ดีเจต้นหอม
อ๋อนี่ก็เลยเป็นความสัมพันธ์ฉันเพื่อนของพี่ต้นหอมได้ไหม
และพี่หอมก็เลยพูดว่านั่นคือการเจอกันครั้งแรกที่กับพี่ต้นหอมอันนี้ไม่เคยพูดรายการไหนด้วยนะอายเพราะว่าต้นหอมก็หน้าเก่าแล้วก็ <laughs> จากนั้นมันก็เริ่มเข้าวงการมาคนในวงการก็เริ่มแบบเป็นเพื่อนเรามีเพื่อนสนิทกุ๊บกิ๊บเป็นเพื่อนสนิทคนแรกในวงการสนิทแบบสนิทจริงๆพี่หอมเป็นรุ่นพี่แต่กุ๊บกิ๊บนี่
สนิทเพราะอะไรอ่ะ
เล่นละครด้วยกัน
แล้วพอได้เข้ามาแบบว่าเป็นดาราเป็นดีเจ รู้สึกว่าตัวเองชีวิตพลิกไปเลยไหม
พลิกสิพลิกจริงๆอ่ะไอ้ดีเจอ่ะมันมาพลิกบทใหญ่เลยก็คือดีเจมดดำคชาภา เขาเป็นคนแบบ
สู้เขาไหวเหรอ
ตอนแรกอ่ะกลัวมากเพราะว่าสำหรับหนูอ่ะถ้าเปรียบวงการบันเทิงอุ้ยเรายกอ้ำพัชราภาเป็นตัวท็อป
อ่าใช่
ถ้าในวงการเก้งอ่ะหนูให้มดดำคชาภาแล้วตอนเจอแม่ครั้งแรกเขามาเอาหัวหนูจะหลดตีนเลยอ่ะพี่เอ็มพี่มดดำสวัสดีค่ะ เอาใครมาจัดกับกูไม่จัดงี้
แป้วเลยดิ
แป้วแป้วมากแต่เผอิญหนูอะเจอพี่มดดำครั้งแรกที่ตึกอะหนูไปในฐานะแขกรับเชิญรายการแฉพอน้องสาวหนูประกวดนางแบบหนูไปโปรโมท หนูไปในฐานะแขกแล้วหนูไปเล่นอะไรกับเขาก็ไม่รู้อะแล้วเหมือนเขาพูดแล้วหนูพูดไม่ทันเขาอะหนูเลยผลักเขาแล้วดึงเก้าอี้เขาออกกลางรายการบอกพี่มดดำออกไปปะ
อืม เฮ้ย
ใช่ไม่รู้ใครหาตอนนั้นแฉเป็นตอนเช้าอยู่8 โมงเช้า
เออ
แล้วพี่มดดำเขาชอบมากเขาตลกเขาเลยบอกว่าอีตูม มานะเอไทม์ยินดีต้อนรับมึงเป็นคนมีของนะเขาก็ชมเราหลังไมค์อะไรอย่างเงี้ยจากที่ตอนแรกเขามองเหยียดกลายเป็นพอเขาเห็นเราเล่นแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้ได้ว่ะปั้นต่อได้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยได้เข้าเอไทม์จริงๆพี่มดดำก็มีส่วนด้วยเช่นเดียวกันจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นแม่ลูกที่รักกันนะ
ถ้าพี่ให้เรานึกถึงคนที่มีพระคุณกับเราที่ทำให้เราได้เป็นมะตูมอย่างทุกวันเนี่ยหนูนึกถึงใคร
ไม่มีหรอกฉันมาด้วยตัวเอง
มาจากกระบอกไม้ไผ่เลยยะ
แหมมะตูมกูนึกว่ามึงเปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลงแต่ในวงการบันเทิงจริงๆอะครับตูมต้องขอบคุณองค์กรหลายองค์กรด้วยที่ช่วยเหลือตูมทั้งทาง
ค่ะ
Workpoint
อื
ช่องวัน
ม
31 และที่สำคัญครอบครัวของตูม A-Time Media ครับผมตึกแกรมมี่นี่คือบ้านของตูมเลยแต่ว่าใน list ของตูมอ่ะก็ต้องมีพี่ต้นหอม มีพี่มดดำ มีพี่อ้ำพี่อ้ำพัชราภานี่จริงๆเขาไม่ได้ช่วยในวงการตูมนะแต่เขาคอยมอนิเตอร์ตูมนะเฮ้ยอะไรที่มันไม่ดีตูมอันนี้พี่ว่าไม่เหมาะไหมตูมรูปแบบนี้ลงมาเขาช่วยนะโทรมาเลย
อ๋อ
แม่เป็นคนแบบนี้
แล้วไปรู้จักพี่อ้ำได้ไง
พี่อ้ำจริงๆตูมมาจากคุณชายอนันทวีปครับคือพี่ชายเขาเป็นแก๊งพี่อ้ำแล้วพี่ชายอ่ะจ้างตูมเป็นพิธีกรแล้วตูมไปเป็นพิธีกรในงานแล้วเหมือนเขาจ้างเราอ่ะ20 บาทกูเล่นไปเลย 20,000 เข้าใจไหม
โอ้โห
เหมือน
ล้นมาก
เล่นล้นเล่นพลังเยอะจนเขาแบบโอ้โหเด็กคนนี้มันพลังเยอะเขาเลยเรียกใช้เราบ่อยแล้วก็วันที่วินาทีที่แบบพี่อ้ำแบบ
โอ้ย
เฮ้คือตูมตอนตูมเจอพี่อ้ำครั้งแรกอะพี่อ้ำก็ยังไม่ได้อะไรกับตูมเลยนะขอถ่ายรูปเขายังแบบยิ้มยิ้มเลยเพราะเขาไม่สนิทกับใครพี่อ้ำเป็นคนที่ไม่สนิทกับใครเขาจะไม่แบบ
อืม
ไม่ได้แบบกล้าเล่นกล้าอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งถึงวันที่แบบเขาจับเป้าเราได้อะมันสนิทเบอร์นั้นแล้วอะ
อืม <laughs> แล้วตอนที่เราอยู่ในช่วงที่แบบว่ามันดำดิ่งแล้วก็มืดไปหมดเนี่ยอะไรทำให้หนูรู้สึกว่าเฮ้ย กูไปบวชดีไหมวะ
ไม่นะตูมคิดที่จะบวชไม่ใช่เป็นเพราะว่าตูมดิ่ง
อื
แต่เป็นเพราะว่าตูมขึ้นมาแล้วตูมเลยอยากบวชและเริ่มต้นใหม่ครับอยากศึกษาแล้วทดแทนบุญคุณพ่อแม่ตูมคิดตูมตกผลึกมาได้แล้วไอตอนดำดิ่งอ่ะคือช่วงตอนติด
ม
และช่วงตอนที่อยู่ในโรงพยาบาลพี่เอ็มหนุ่ยเกือบฆ่าตัวตายเลยนะ มันหนักมาก
โฮ ย
พี่เปิดไปไหนพี่เจอแต่ตัวข่าวตัวเองพี่เล่นโซเชียลตูมเล่นโซเชียลไม่ได้เลยนะมันหนักมากพี่ต้นหอมโทรมาบอกว่ามึงไม่ต้องเล่นโซเชียลนะบอกทำไมอ่ะหนักมากเลยเหรอมึง กูเล่นให้มึงแหละ <laughs> หนักจริง
เออใช่พี่อ่านข่าวอยู่
เราตกผลึกความคิดทั้งเรื่องของการคบเพื่อนทั้งเรื่องของการวางตัวในวงการการใช้คำพูด พี่รู้ไหมว่าหนูไม่เคยคิดที่จะฟ้องสักคอมเมนต์ที่ด่าหนูตอนที่หนูติดโควิดเลยมะตูมเหยียดคนในรายการไม่เคยชอบมะตูมนั่นมะตูมนี่เพราะมันเป็นสิ่งที่เราทำไว้อะ ปีที่แล้วเราตกต่ำมากเราแย่มากเราอยู่ในห้อง ICU หันมาเห็นน้ำตาแม่ไหลเป็นสายเลือด ปีนี้ครบรอบวันเกิดครบรอบ1 ปี อยากเห็นน้ำตาแม่อีกครั้งหนึ่งแต่เป็นตอน คลิปและปลงผมเราจังเลยคิดแค่นี้เลยครับอยากเปลี่ยนน้ำตาแห่งความทุกข์ทรมานของเขาวันนั้นมาเป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติบ้าง
อืม เฮ้ยแต่เธอสตรองมากเลยนะ
อุ้ยแต่กว่าจะ strong มันก็เกือบสไตล์เหมือนกันนะ
เข้าใจมากๆอ่ะแล้วช่วงนั้นที่เธอบอกว่าเธออยากจะแบบ ไปเลยอะ
<laughs>
อะไรทำให้เธอเปลี่ยนใจ
ก็แม่แหละ
อืม
หนูโชคดีที่หนูมีแบบหนูถึงบอกไงว่าแบบเฮ้ยเมื่อก่อนนะพี่เอมหนูได้เงินมาสมมติว่าได้เงินมาเนี่ยหนูจัดงานวันเกิดเนี่ยไม่มีแม่หนูในงานเลยนะ
จ้างนายแบบมา20 คนแต่งตัวจัดชุดแฟนซีจัดงานใหญ่โตอลังการ
เหมือนเราซื้ออะไรก็ไม่รู้เพื่อมากลบปมด้อยของเราว่าอุ๊ยฉันเป็นดาราฉันต้องเวอร์ฉันต้องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทั้งที่วันเกิดเราควรจะอยู่กับคนที่ให้เราเกิดมาไหม
นั่นก็คือแม่ของเรา
ตูม ถูกตูมไม่เคยนึกถึงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลังจากโควิดอ่ะมันเลยทำให้ตูมเห็นผู้หญิงคนนี้ชัดขึ้นในทุกๆด้านเลยอ่ะ อย่างพี่เอ็มโตมากับการที่พ่อมีไงคือเราเกิดมากับการเราก็จะถูกแปะป้ายอีกแบบหนึ่งว่าวิเข้ามาในวงการได้เพราะเป็นลูก
ใช่ ลูกพ่อเกาะพ่อดังอะไรก็ว่าไปอืม
ถูกปะ อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่เคยมีใครรู้เลยว่าที่เราได้โอกาสมาเป็นเอ็มในวันนี้นั่นเป็นเพราะว่าเราเป็นลูกที่ดีด้วยนะพ่อถึงให้เรามาอยู่จุดนี้เพราะถ้าเราเป็นลูกที่อวดไม่ได้พ่อจะให้เรามาไหม
เออ
คนไม่มองมุมนี้ คนจะไปมองมุมลบก่อนบวกเสมอโอเคถามว่าตูมกลับไปปีหน้าสถานการณ์โควิดไม่มีแล้วสามารถจัดงานวันเกิดได้ปกติตูมสามารถเต็มที่ได้ไหมก็ได้นี่แต่แม่ตูมต้องอยู่ในงาน
อืม อืม
แม่ตูมต้องมีความสุขด้วยตูมจะไม่มีความสุขคนเดียว ตูมจะไม่ไปสนใจอีกแล้วว่าใครจะมีความสุขตูมอยากรู้ว่าคนที่เขารักตูมและคนที่ตูมรักเขามีความสุขไหมนั่นคือพ่อกับแม่ตูม
แค่นั้นจบ
เท่านั้นเลยสมมติว่าเมื่อก่อนอ่ะหนูลง story อ่ะไปกินเค้กอย่างเงี้ยหนูลง story อย่างเงี้ย
อืม
แม่มาเม้นน่ากินจังก็คือแค่อ่านแม่มาเม้นว่าน่ากินจังเดี๋ยวนี้ก่อนจะกินอ่ะนึกแล้วว่า แม่กูชอบไหมวะ
เออถ่ายไปให้แม่ดูซิแม่กินไหม
ถ่ายไปให้แม่ดูซิเขาอาจจะไม่ได้อยากกินหรอกแต่เรานึกถึงเขาไหมตอนเราจะเอาอะไรเข้าปากอ่ะเรานึกหรือยัง เนี่ยมันจะมีอะไร detail เล็กๆน้อยๆตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเลยพี่
แล้วถ้าวันหนึ่ง อ่ะให้เธอจินตนาการถ้าสักวันหนึ่งเธอจะไม่ได้เป็นดีเจมะตูมแล้วเธอจะเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีใครรู้จักแล้วไม่ได้ทำงานในวงการเธอคิดว่า เธอจะอยู่ได้ปะ
ได้ อยู่ได้อยากมีความสุขด้วยหนูก็อยากจะเปิดร้านอาหารเป็นเจ้าของกิจการก็ทำงานกับ
เปิดเล้าอะไรอย่างเงี้ย
เปิดเล้าใช่ใช่ใช่เป็นกะหรี่เอาไงอ่ะ <laughs> คือ
<laughs>
หนูคิดว่าอาชีพที่หนูได้ทำมันเป็นอาชีพในฝัน แต่มันไม่ใช่ทุกคนนะที่ได้ทำอาชีพในฝัน
อืม
มันไม่ใช่ทุกคนนะเราโชคดีที่ความสามารถเราสามารถมา ทำฝันให้เป็นจริงได้ กว่าที่ตูมจะเป็นมะตูมวันนี้มันก็ไม่ได้ง่ายกว่าจะเอ็มจะเป็นเอ็มวันนี้ก็ไม่ใช่ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรง่ายมันไม่มีอะไรง่ายเพราะการฝันมันง่ายกว่าการลงมือทำถูกปะฝันเราแค่หลับแล้วก็นึกถึงแล้วก็เห็นภาพมันคือมันง่ายมากอีดอกมันเหมือนเรานอนอะ
ใช่ เออ อืมอืมอืม
มันง่ายมากแต่การลืมตาขึ้นมาแล้วกูเจอกล้องจริงๆอะ มันยากนะกว่าจะมาเป็นวันที่มะตูมอยู่หน้ากล้องได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตูมอยากให้ทุกคนเป็น เรียกว่าดูเทปนี้แล้วเป็นแรงบันดาลใจดีกว่า
เออ
มันไม่ใช่มีเรื่องตลกอย่างเดียวมีเรื่องมันแรงบันดาลใจแล้วจะปิดท้ายด้วยเรื่องเหี้ยๆกันดีกว่า
<laughs> เมื่อกี้ฉันจะถามเธอเรื่องหนึ่งด้วยความที่หนูเกิดมาจากโซเชียล
จ้ะหนูก็กำลังจะดับไปกับโซเชียล
<laughs> ก่อนไปก็อยากให้หนูฝากข้อคิดแล้วก็เตือนสติของเด็กๆยุคใหม่ละกันกับการใช้โซเชียลให้เป็น
คือในฐานะที่ตูมก็เป็นคนที่ใช้โซเชียลผิดวิธีมาก่อนตูมดังมาจากด่าคนตูมอัดคลิปด่าคนละดังอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นตูมจะไม่มีหน้ามาชี้หน้าสอนใครว่ามึงอย่าด่าใครในโซเชียลนะเพราะตัวตูมเองก็เคยกระทำแบบนี้เหมือนกัน ตูมเคยเป็นคนที่แปะป้ายคนเจออะไรที่ไม่ถูกใจก็เม้นด่าเจอข่าวดาราไม่ชอบก็ด่าตูมเป็นก่อนที่ตูมจะเข้ามา
เคยเป็น
ใช่ตูมเคยเป็นครับวันหนึ่งมาเป็นวันที่เราเป็นคนที่โดนด่าเองบ้างเราถึงได้รู้เลยว่าอ๋อมันเจ็บปวดนี่ว่า2 นาทีที่เขาเสียเวลาพิมพ์ด่าเรายาวมากๆอ่ะ
อืม
มันบาดไปในใจแล้วเรายังจำได้ถึงทุกวันนี้ตูมเชื่อว่าพี่เอ็มก็เป็นมันจะมีคอมเมนต์บางโซเชียลทุกวันนี้พี่ยังจำได้อยู่เลยอ่ะมันยังจำได้อยู่เลยอ่ะมันจะมีประโยคคลาสสิกที่เราจำได้อยู่เลยอ่ะว่าคนมองเราแบบนี้โซเชียลแรงขนาดนี้เลยเหรอเพราะฉะนั้นตูมไม่ได้อยากจะมาสอนนะครับแต่ตูมแค่อยากจะมาบอกทุกคนว่า
อืม อืม อืม
มันไม่ดีหรอกกับการที่เราเป็นฆาตกรโดยไม่รู้ตัว เราไม่รู้หรอกนะว่าคำพูดของเราอะเราทิ้งอะไรไว้บ้างอะเรา
ใช่
ไม่ชอบพี่เอ็มด่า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 ปุ๊บเราปิดโทรศัพท์เราลืม เราจบไปแล้วเราผ่านไปแล้วคุณเดินผ่านเราไปแล้วอะแต่คุณลืมเก็บขยะทิ้งไว้หน้าบ้านเราแล้วเราต้องมานั่งชำระมันเองอะ เพราะฉะนั้นมาตูมก็อยากจะฝากให้ทุกคนขอความเห็นใจดีกว่าช่วยกันใช้โซเชียลแบบมีอารยะมากขึ้นดีกว่าเพื่อสังคมโซเชียลมันจะได้น่าอยู่ขึ้นคอมเมนต์ดีๆอ่ะมันอ่านแล้วมันฟูจริงนะใจอ่ะมันไปต่อได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าวันนี้คุณชมใครไม่ได้ไม่ยากเลยครับแต่ลองเป็นถ้าชมไม่ได้ก็ไม่จำเป็นต้องด่า
อืม อืม ใช่ถูกต้อง อ่าถูกต้องเลยนะคะและอันนี้ก็คือ
ดูเป็นคนมีสาระ
ทั้งหมดของ EP นี้ที่เป็นของน้องมะตูมนะคะแล้วก็หวังว่าหลายๆคนนะคะจะได้แง่คิดเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเองนะเพราะว่าตอนนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกกับการใช้โซเชียล
ไม่ได้
แต่เราก็ต้องใช้มันให้เป็นด้วยเนาะ
ถูกต้อง
ก็หวังว่าวันนี้น้องมะตูมจะมีสุขภาพจิตที่ดี
ขอบคุณค่ะพี่แอม
ร่างกายที่แข็งแรงมีกัลยาณมิตรที่ดี
ขอบคุณมาก
แล้วก็อย่าลืมถ้ามีรายการไหนก็ให้พี่ไปออกได้เหมือนกัน
ได้เลยได้เลย
หวังว่าคำถามที่จะถามพี่ไม่ใช่คำถามที่เหี้ยๆแค่นั้นเอง
ไม่ หนูไม่ได้ทำทุกอย่างตามหน้าตาหนูอย่างเดียวหนูก็คือทำเหี้ยไง
เอาหน้าตาหนูเป็นยังไงอะ <laughs>
โอเค
ยังไงนะคะ
วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนวันนี้ขอบคุณพี่เอ็มมากที่มานะฮะ
ไม่ใช่รายการฉันฉันยังไม่พูดปิดเลย
เอาเหรอ เอาให้คุณปิดเลยฮะ
เออรู้ป่ะเนี่ยชื่อรายการฉันอะไร
รู้
อ่ะพูด
อะไรแวะ
<laughs> รายการอีหยังแว่นะคะ
เอาอย่างแว่เหรอ โอเค
มันก็คือแปลออกมาคืออะไรวะนั่นแหละ
งั้นกลับมาเจอได้ใหม่กับรายการอีหยังแว่แว่แว่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเมนต์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะอย่าลืมไปติดตามน้องมะตูมด้วยนะมีช่องทางให้ติดต่อ
มีครับ YouTube ก็มีเหมือนกันนะครับทำรายการคุณยายครับผมใช่
โอ้ช่องอะไรจ๋าฝากเลย
ช่อง YouTube พิมพ์อังกฤษเลยครับ ดีเจมะตูมได้เลยครับผม
แล้ว IG
IG ก็ DJ_มะตูมครับ
เช่นเดียวกันนะคะอย่าลืมไปติดตามน้องได้เลยนะคะวันนี้รายการ
อีหยังแว่ขอลา
ขอไปก่อนนะคะบายสวัสดีค่ะ
แว่
นั่นก็เลย
เอานี่ อีนั่นมีตัวตนเหรอสรุป
มีตัวตนมีตัวตนมันคือเรื่องจริงไม่แก๊กทุกแก๊กมันมาจากเรื่องจริงคนก็ชอบมาถามว่า
อ้าวเหรอหนูคิดว่าเป็นแก๊ก
เชียงรายจริงหรือเปล่านู่นนี่นั่นจริงหรือเปล่า
งั้นมาถามเราอย่างเงี้ยมันกระทบไหม
ใช่ เราก็บางทีตอนแรกๆเราก็แบบว่า <laughs> ก็ขับอำกันเฉยๆค่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอบ่อยๆเข้าอ่ะบางทีเราก็ตอบกลับไปนะอ๋อเรื่องจริงค่ะ
จบ
แล้วก็ไอ้คนนั้นเหวอไปเลยนะ
คือมึงหยุด มันอะไรกูหนูคิด
เฮ้ยแต่มันมีนะมันมีบางคนที่แบบด้านถามต่อนะเอาเหรอแล้วทำไมเชียงรายอ่ะแล้วทำไมถึงเขาเป็นคนเชียงรายเหรอ
อีนี่ไม่จบอีนี่ต้องเจอกูหน่อยสักหนึ่งแมตช์นะเจ๊อย่าทำตัวเป็นมนุษย์ป้านะอันนี้ไม่ได้นะ
อ๋อ พี่เคยเจอคนสู้นะจ๊ะ
เออ
พี่ก็งงไปเลยว่าคนแบบนี้มี
แล้วสู้กลับยังไงอ่ะ
เราก็แบบเฮ้ยเรื่องจริงค่ะเดี๋ยวจะให้พ่อมาออกรายการแล้วแถลงเลยว่าแบบ
โอ้ นี่ไงนี่คือที่มาของคำว่าสู้ชีวิตและชีวิตสู้กลับมานี่ไง
<laughs>